รับแล้วนะครับ ก็ผมเองผมจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็ผมก็จะสรุปสั้นๆนะครับ จากสิ่งที่ เขียนเอาไปนะครับ คือผมเชื่ออย่างนี้นะครับ ก็คือ ระบบ การดำเนินคดีอาญาของไทยเราเนี่ยนะครับที่เราใช้กันมาตั้ง จากกี่ปี 70-80 ปีนี่นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันเป็นระบบที่เราได้รับอิทธิพลมาจากทางของ ประเทศตะวันตกนะครับ แล้วก็ ผมเอง เพิ่งจะมารู้เหมือนกันนะครับ ตอนที่มาค้นเรื่องนี้ว่า <coughs> ไอ้ระบบ การดำเนินคดีอาญาของเยอรมันที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีหลัก ต่างๆที่ท่านอาจารย์คณิตได้เขียนเอาไว้ในตำรากฎหมายวิทยาของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก เปิดเผยหลัก พยานโดยตรงหลักวาจา การมีพนักงานอัยการ การ ให้สิทธิ์ แก่ผู้ต้องหาและจำเลย ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้นะครับ มันล้วนแต่เป็นหลักที่มันเกิดขึ้นมาในภายหลังนะครับของเยอรมันคือ พอผมมาค้น การดำเนินคดีอาญาของเยอรมันซึ่งในช่วงอดีตเนี่ย มันกลับเป็นอีกหลักหนึ่งนะครับ คือเป็นหลักที่มันตรงกันข้ามกับ หลักที่หลังจากที่วิทยาเยอรมันเนี่ยมันปฏิรูปแล้วตอนนี้ อันนี้คือเป็นภาพกว้างๆที่จะเรียน ทุกท่านให้เห็นภาพนะครับ ว่าจริงๆแล้วไอ้หลักที่เรา มีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ในอดีตเนี่ยมันกลับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ก็คือว่า ของเยอรมันเนี่ยเท่าที่ผมค้นมาได้นะครับ เยอรมันเองเนี่ยเขา ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับเขาก็มีกฎหมาย ของเขาเองนะครับ แต่ว่าเขาก็มี การได้รับ จะเรียกว่าเป็นการรับเอากฎหมายของต่างประเทศนะครับ มาเข้ามาใช้ในเยอรมันเนี่ยมันมีอยู่ใน2ช่วงเวลาด้วยกันนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการ รับเอา กฎหมายของโรมันเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็อาจจะทำให้การเมืองคดีอาญามันมีความทันสมัยขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรามองจากสายตาของพวกเราในปัจจุบันที่เราเรียนวิอาญาที่มันมีหลักอะไรทั้งหลายที่ท่านอาจารย์ที่ท่านเขียนไว้ในตำราท่านเนี่ย ไอ้หลักพวกนั้นมันไม่มีนะครับ หลักทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ จะผมอยากจะเรียกว่าเป็นหลักของการดำเนินคดีอาญา ในสมัยใหม่นะครับมันเยอรมันเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีถ้าจะว่าไปแล้วก็คือ ปี 1848 นะครับปี 1848 หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการ คือในช่วงปี 1848 เนี่ยมันมีการปฏิรูปวิอาญาของเยอรมันซึ่งในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ เยอรมันเองเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากระบบของกฎหมายฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ของอังกฤษด้วย เพียงแต่ว่า ดูเหมือนว่าน้ำหนักมันจะเทไปให้กับทางของฝรั่งเศสนะครับคือของอังกฤษเองก็มีบ้างนะครับแต่ว่าในทางใน พอออกมาเป็นกฎหมายจริงๆแล้วมันก็แทบจะไม่หลงเหลือนะครับแต่อาจเหตุผลผมคิดอย่างนี้ครับอาจจะเป็นเพราะว่า ของเยอรมันเองเนี่ยเขาเป็นระบบ ในลักษณะที่มันคล้ายๆกับของฝรั่งเศสนะครับในขณะที่ของ อังกฤษเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว่ามันจะ พลิกโฉมหน้าไปเลยนะครับซึ่ง ความ เป็นนักกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มีความเป็นอนุรักษ์นิยมนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนอะไรแบบที่มัน หน้ามือเป็นหลังมือเลยมันก็จะมี ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีความยุ่งยากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่มีการปฏิรูป ที่เขาเรียกว่าการปฏิรูปกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยของเยอรมันเนี่ย ในช่วงปี 1848 เนี่ย เลยมีอิทธิพลของแนวคิดของฝรั่งเศส อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไอการปฏิรูปตรงนี้เนี่ย มันก็จะนำไปสู่ การร่างประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของเยอรมันนะครับซึ่งก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแห่งอาณาจักรลายนะครับซึ่ง ถ้านับถึงวันนี้แล้วก็130กว่าน่าจะ130กว่าปีนะครับคือเขาเขียนเสร็จ1 กุมภาพันธ์ 1877แต่ว่ากว่าที่จะประกาศใช้นะครับคือเขาประกาศใช้พร้อมๆกับพวกพระธรรมนูญ3และกฎหมายอื่นๆที่ให้กฎหมายเยอรมันเนี่ยมัน มีความเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ใน เข้าใจว่าเป็นปี 1879 นะครับแต่ว่าวันเดือนนี่ผมจำไม่ได้แต่ว่าในเอกสารเนี่ยมีไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองภาพกว้างๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอิทธิพลของ กฎหมายวิอาญาเยอรมันหรือการดำเนินคดีอาญาเยอรมันเนี่ยมันมีอยู่2ช่วงนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนนี้ผมอยากจะ ลงในเนื้อหานะครับคือ ช่วงแรกเนี่ย คือถ้าเราเอาวิอาญาแห่งอาณาจักรลายเป็นหลักนะครับปี 1877 เนี่ยผมมองว่าถ้าเราเอาตัว ประมวลตัวนี้เป็นหลักคือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยประมวลตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าเทียบกับกฎหมายอาญาน่าจะเป็นกฎหมายลักษณะอาญานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าถูกผิดแต่ว่ากฎหมายลักษณะอาญาเรามันก็จะมีความเป็นทันสมัยนะครับในขณะที่ถ้าหลังจาก ลักษณะอาญา127แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโบราณนะครับเพราะฉะนั้นผมตั้งหลักว่าถ้าเราเอาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแห่งอาณาจักรลายนะครับตั้งแต่ปี ที่เขียนเสร็จในปี1877เนี่ย แล้วมีผลบังคับใช้อย่างที่เรียนเมื่อกี้คือ1879เนี่ยคือถ้าเกิดย้อนหลัง ลงไปก่อนหน้านี้คือจริงๆถ้าจะก่อนหน้านี้จริงๆอาจจะต้องเป็น ตั้งแต่ปี1848นะครับ1848ย้อนหลังลงไปเนี่ย มันจะเป็น รูปแบบที่มันโบราณนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นแบบสมัยใหม่ที่จริงๆแล้วประมวลกฎหมายวิทยาของเยอรมันที่1877เนี่ยนะครับก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่แน่ล่ะเขาก็มีการแก้ไขกฎหมายกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ปี1879นะครับ ผมไปอ่านเจอ บทความอยู่สองเรื่องนะครับที่เขาเขียนโดยนักวิชาการนะครับเป็นอาจารย์ ทางกฎหมายอาญานะครับเขาก็เขียนวิพากษ์วิจารณ์ ความเห็นทั้งของทางศาลแล้วก็ของฝ่ายนิติบัญญัติ ที่ มาแก้ไขหลัก การต่างๆที่เขียนอยู่ในวิอาญาแห่งอาณาจักรลายนะครับมาซึ่งส่วนนี้อาจจะต้อง เก็บไว้ในช่วงที่2นะครับสั้นๆนะครับตอนนี้กลับมาในส่วนของประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเรียนก็คือถ้าเราย้อนตั้งแต่ปี1877หรือว่าจะให้มันชัดขึ้นไปอีกก็คือตั้งแต่ปี1848ลงไปเนี่ยนะครับ ผมอยากจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับคือตามที่เขียนเอาไว้ก็คือช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงก่อนที่จะมีการรับเอากฎหมายโรมันมาใช้นะครับแล้วก็ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการรับเอากฎหมาย โรมันมาใช้แล้ว เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์กฤษดาพูดก็คือ ช่วงแรกเนี่ยมัน จริงๆตอนที่ผมเรียนหนังสือผมก็เข้าใจว่าเวลาเราพูดถึง ระบบการดำเนินคดีอาญาหรือว่าระบบไต่สวนเนี่ยเราก็จะไปนึกว่ามันเป็นเรื่องของในสมัยโบราณนะครับส่วนระบบกล่าวหาเนี่ยก็จะเป็นของสมัยใหม่แต่พอไปค้นจริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่นะครับคือระบบเริ่มแรกจริงๆมันกลับกลายเป็นแบบ ระบบกล่าวหานะครับกล่าวหาในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า เป็นระบบที่จะมีคดีเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีตัวโจทก์คือคนที่มาฟ้องคดีนะครับ แล้ว การพิจารณาคดีก็ไม่ใช่แบบระบบไต่สวนนะครับเขาก็ไม่ได้พิจารณาคดีโดยลับเขาพิจารณาคดีโดยเปิดเผยนะครับคือ แล้วก็ใช้หลักวาจาด้วย แล้วก็ พอมีเรื่องเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยมารวมกลุ่มกันแล้วก็มาถามความเห็นของผู้รู้ทางกฎหมายแล้วก็ลงมติกันคือเป็นอะไรที่มัน Professor ล็อกซีนซึ่งเป็น professor ทางกฎหมายของเยอรมันนะครับผมเอาเนื้อหาในส่วนนี้ของตำราของท่านมานะครับคือจริงๆผมก็เคยได้มีโอกาสไปเรียนกับท่านนะครับแต่ว่าสมัยเรียนก็ไม่เคยอ่าน ส่วนนี้นะครับก็เพิ่งมาได้อ่านเมื่อจะต้องมานั่งเขียนเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นพอเป็นอดีตเนี่ยมันเป็นระบบอะไรที่มันคล้าย ที่มันไม่ใช่เป็นระบบไต่สวนนะครับตอนนี้ การสืบพยานนะครับการสืบพยานกฎหมายลักษณะพยานเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเราจะอ่านเจอในตำรากฎหมายลักษณะพยานของท่านอาจารย์ประมูลสุวรรณสอนก็ดีนะครับหรือว่าของท่านอาจารย์อย่างของอาจารย์เข็มชัยอาจารย์พรเพชรอย่างเงี้ยครับที่เขียนลักษณะพยานพอพูดระบบไต่สวนก็จะเป็นเรื่อง ที่ว่า พิสูจน์ข้อเท็จจริงโดยใช้พระเจ้าตัดสินนะครับคือไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการค้นหาข้อเท็จจริงตามอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับทีนี้ ไอ้ระบบที่บอกว่าไต่สวนเนี่ยมันเริ่มตอนไหน มันเริ่มจริงๆก็ตอนช่วงปลาย ครึ่งหลังของยุคกลางนะครับในช่วงตั้งแต่ปี900 ถึงปี 1450 นะครับคือก็บอกพอมาถึงช่วงนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะ มีการดำเนินคดีอาญาโดยรัฐมากขึ้นนะครับแล้วก็ ผู้พิพากษาเนี่ยก็เป็นทั้งคนตัด เป็นทั้งคนสืบสวนฟ้องร้องเป็นคนตัดสินแล้วตัวผู้ต้องหาก็เป็นกรรมในคดีส่วนตัวผู้เสียหายก็เป็นแค่พยานอันนี้เป็นที่ท่านอาจารย์นิดท่านบอกนะครับว่าเป็นแบบระบบเปาวุ้นจิ้นนะครับคือคน ฟ้องกับคนตัดสินเนี่ยเป็นคนเดียวกันแล้วก็ ไอตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็ หมดสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับอันนี้คือ เป็นการเริ่ม ระบบไต่สวนก็ในช่วงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากที่ เคยพิจารณากันโดยเปิดเผย โดยใช้หลักวาจาก็คือหมายถึงว่า สิ่งที่จะมาเบิกความที่ศาลเนี่ยต้องพูดกันด้วยปากนะครับไม่ใช่ว่าเอาเอกสารมานั่งดูกันที่ใช้หลักเอกสารเนี่ย ก็ค่อยๆหายไปนะครับก็เริ่มที่จะกลายเป็นระบบพิจารณาคดีโดยลับแล้วก็ใช้เอกสารเป็นหลัก อันนี้คือเป็นช่วงแรกของยุคโบราณครับพอเริ่มมีการรับเอากฎหมายอิตาลีเข้ามาเนี่ยในช่วงประมาณสักศตวรรษที่15 16เนี่ยนะครับ ก็ จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้ดีขึ้นในแง่ของการถ้าจะว่าไปแล้วก็คือการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับในขณะที่สมัยโบราณเนี่ยพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือว่า ในหนังสือของท่านอาจารย์ล็อกซีเนี่ยท่านยกตัวอย่างว่า พิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยเขาใช้น้ำใช้ไฟนะครับคือถ้าเกิดบริสุทธิ์จริงเนี่ย จับโยนลงน้ำเนี่ย ถ้าจมลงนี่แปลว่าเป็นคนบริสุทธิ์นะครับ เพราะว่าส่วนถ้าโยนลงไปแล้วไม่จมเนี่ยแปลว่าเป็นคนไม่บริสุทธิ์เพราะว่าน้ำหมายถึงว่าพระเจ้าไม่รับเอาเข้าไว้ในของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย โยนลงไปแล้วต้องจมครับแล้วก็จะมีคนโดดลงไปช่วยคือเนี่ยเป็นการหรือว่าอย่างการที่ มีคดีฆาตกรรม แล้วต้องไปจูบที่ตัวคนที่ถูกฆาตกรรมแล้วถ้ามีเลือดไหลออกมาที่แผลเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยถือว่าเป็นฆาตกรนะครับอันนี้คือการพิสูจน์ แบบสมัยโบราณที่มันไม่มีพื้นฐานของ อะไรอ่ะจะเรียกว่าอะไรดีของความจริงของเรื่องนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย กฎหมายของอิตาลีเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้การพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนี่ย มันมีความสมเหตุสมผลมันมีเหตุมีผลคือเอาคนที่รู้เห็นจริงๆในเรื่องเนี่ยมาเบิกความนะครับ แต่ความเลวร้าย ของช่วงนี้ก็คือว่า หลักของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงของเขาคือเขาก็บอกว่าใช้คำรับสารภาพของจำเลยนะครับของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า จำเลยเขาไม่รับสารภาพ วิธีที่จะให้เขารับสารภาพมันก็มีอยู่วิธีเดียวนะครับก็คือต้องใช้การทรมาน ซึ่งถ้าเรามองจากสายตาของคนในศตวรรษที่21อย่างพวกเราอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าไอ้ระบบแบบนี้มันเป็นระบบอะไรที่มันไม่มีมนุษยธรรมนะครับแต่ว่าของ ของเยอรมันเนี่ยในช่วงยุคกลางมันก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็มีประมวลกฎหมายขึ้นมานะครับซึ่ง ที่เราจะคุ้นกันก็คือที่เขาเรียกว่าแคโรลีนาเลยนะครับไอ้ประมวลอันนี้ก็เป็นประมวล กฎหมายถ้าจะว่าไปแล้วเป็นประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาอันแรกเลยนะครับของเยอรมันนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่ได้รับอิทธิพลของอิตาลีแล้วเกิดไอ้ประมวล กฎหมายไอ้คาโรลีนานี้แล้วเนี่ยครับ ก็ หลังจากนั้นมันก็นำไปสู่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของเยอรมันที่ใช้ร่วมกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็หลักเกณฑ์ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นไต่สวนเป็นไปโดยลับแล้วก็ เป็นไปโดยใช้หลัก เอกสารนะครับตอนนี้ ระบบการดำเนินคดีอาญาของเยอรมันเนี่ยมันสมัยใหม่นะครับมันเริ่มขึ้นก็อย่างที่ผมเรียนก็คือ ถ้าเราจะเห็นชัดสุดๆของตัวกฎหมายก็คือตั้งแต่ปี 1848 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับมันมีพัฒนาการของไอ้ระบบไอ้ตรงนี้นะครับซึ่ง บุคคลแรกที่ Professor ล็อกซีนบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น ผู้นำในการที่จะ ทำให้ไอ้ระบบแบบไต่สวนเนี่ยมันหมดไปก็คือคริสเตียนโทมาซิอุสนะครับคริสเตียนโทมาซิอุสเนี่ยถ้าเราไปดูในตำรา นิติปรัชญาของท่านอาจารย์ปรีดีเกษมทรัพย์ท่านอาจารย์ปรีดีก็ได้อ้าง professor ท่านนี้เอาไว้นะครับคือเป็น professor ท่านที่เรียกร้องให้มีการ ยกเลิกการทรมานนะครับแต่ก็อย่างที่ น่าจะรับรู้กันนะครับก็คือว่าไอการที่ไปเรียกร้องแบบนี้ในยุคสมัยแบบนั้นนะครับก็เลยทำให้ท่านต้องถูกตามล่านะครับในหนังสือเขียนไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เลยต้องหนีไปอยู่ที่ปรัสเซียนะครับผมไม่แน่ใจว่าใครดูแลอาจจะเป็น พระเจ้าเฟเดริกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าในตำราไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ความคิดสมัยใหม่เนี่ยมันก่อตัว ในช่วง สมัยใหม่ในถ้าจะว่าแล้วก็คือเป็นอิทธิพลของความคิดของสำนักกฎหมายธรรมชาตินะครับ แล้วก็ พอเริ่มจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า เยอรมันเนี่ยถ้าเราจะตั้งหลักก็คือในปี 1848 1848 เนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการในการที่จะมีการปฏิรูปกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับซึ่งเนื้อหาของการไปรูปตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่นำมาเขียนลงใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแห่งอาณาจักรลายที่ผมเรียนไปว่า มีผลบังคับใช้เมื่อ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 1879 นะครับแล้วก็ใช้ต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับของเยอรมันมันก็จะ มีหลักๆที่ ผมอยากจะเรียน ให้ทราบอย่างนี้นะครับก็คือหลักแรกนะครับสั้นๆก็คือ หลัก แต่จริงๆตรงนี้มันก็ยังเถียงกันอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเยอรมันเป็น ปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาหรือเป็นระบบไต่สวน คือสมัยก่อนนะแน่นอนเป็นไต่สวนแน่นอนนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความเห็นที่แตกต่างนะครับบางฝ่ายก็บอกว่าเป็นระบบกล่าวหาเพราะเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์นี้ท่านว่าไว้นะครับก็คือมีการแยกระหว่างผู้ สืบสวนฟ้องร้องกับผู้พิพากษาออกจากกันแล้วก็ยกฐานะของตัวผู้ต้องหาจำเลยขึ้นมาเป็นประธานแห่งคดีแต่ว่าในเยอรมันเองบางฝ่ายนะครับ เขาก็มองว่าพื้นฐาน ของวิอาญาเยอรมันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ระบบกล่าวหานะครับ เป็นเขาก็บอกว่าเป็นระบบไต่สวนที่ได้รับการปฏิรูป ปฏิรูปยังไงก็คือถ้าว่าไปแล้วก็คือเป็นการนำเอาแนวคิดของไอ้ระบบ อังกฤษมาใช้นะครับโดยผ่านทางฝรั่งเศส อันหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นในเยอรมันในช่วงที่มีการปฏิรูปตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปเขียนไว้ในประมวลกฎหมายวิอาญาแห่งอาณาจักรลายเพิ่งจะมีการยกเลิกไปผมก็จะว่าประมาณสักปี1920 กว่าหรือ30 กว่านะครับคือระบบศาลลูกขุนนะครับคือเยอรมันเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่มีการนำเอา ระบบศาลลูกขุนมาใช้แต่ว่าหลังจากนั้น